ยอดคนดูล้านสองแสนคน
ค่ะ
นั่งสร้างประวัติศาสตร์ได้เลย
อือหือ
สูงสุดในโลกนะ
หนูว่าหนูคงทำไม่ได้แล้วแหละเหมือนกัน น่าจะแบบครั้งเดียวในชีวิต แล้วก็เป็นครั้งที่ชีวิตนี้ไม่มีวันลืมแล้วอะ
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วลูก
สิบหกวัน
สิบ
ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านค่ะ
เก้าร้อยกว่าล้าน
เออดูสิ
ค่ะแม่
อันนี้ก็คือไลฟ์สดไปด้วยเหรอ
นี่
ใช่ค่ะ
มิติใหม่
ใช่ค่ะ
มิติใหม่ของ
ไลฟ์ หยุดไลฟ์ก็ไม่ได้ทีวีก็ต้องออกด้วย
ไม่ได้ คือลูกค้าเขาจองไว้นานแล้ว
เอาเห
เออ
ใช่ค่ะ
รอ
มาดามฟินเขาเหมาหนูไว้ยี่สิบไลฟ์ตั้งแต่หนูมีเทศกาลวันแรก
อ๋
อ๋อนางเหมาไว้
ใช
อ
่
แล้วนางใช้หมดหรือยัง
ยังอุ้ยใจเกินแล้วค่ะ
นึกว่ายังไม่หมดจะขอเหมาต่อนางหน่อย
โอ้นี่ดู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูก็ต้องไลฟ์อย่างนี้ไปตลอด
ก็เรื่อยๆ
ค่ะ
ในขณะที่ทำรายการทีวีก็ต้องไลฟ์ไปด้วย
ค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเอ้ยยายบูมนะ
ไออันนี้ถ้า
อ่
มาแม่
ถ้าถ้า record บอกด้วยหนูจะได้นั่งให้สวยๆ
า อ่
อันนี้มันออก
นี่ไง record
เออ
า
แล้ว
แล้ว
เอ้า
อันนี้มันออกอากาศแล้ว
มาออกแล้วเรียบร้อย
ออกออกอากาศแล้ว
โอเคค่ะ
อ๋อ
แหมอ่ะสวัสดีน้องเจนนี่
อ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องบูมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค
ต้อนรับสู่แฉ
ะ
ณตอนนี้เรียกว่าเป็นเทศกาลเจนนี่เจนนี่กลายเป็นหนึ่งใน
่ะ
creator แล้วก็แม่ค้าไลฟ์สดที่ตอนนี้ต้องยอมรับทรงอิทธิพลที่สุดบน TikTok
ครับผม
ค่ะ
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เอาจริงๆยอดหนูขนาดที่อันนี้คือยอดที่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่าง
มัน
ไหล
นี้เหรอ
ก็มาไปเรื่อย
เรื่อยๆ
ค่ะ
ๆ แล้วเธอบูมเธอก็ต้องแบก
แบกค่ะแบก
ยอดขายอย่างนี้ไปตลอดเลย
แบกยอดขาย แบกสินค้า แบกไฟ แบกกระมัง แบกหมดค่ะ
ถ้าอีบูมวันนั้นมารายการฉันยังบอกว่าเราชีวิตลำบากชีวิตไม่เหลืออะไรเลยโดนโกงโดนโกงไป
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นใช่ไหม
ชีวิต
นี่ไง
บูม
หล่อนพลิกขึ้นมาเพราะเทศกาลเจนนี่เลยเหรอ
ใช
ใช่
่
ก็วันนั้นน่ะหนูไปไลฟ์กับเจนวันแรก แล้วก็มาออกรายการแม่เลยแล้ว
อืม อืม
อ่า
ออกจากเสร็จจากรายการหนูก็กลับไปช่วยมันต่อ
เพราะก่อนที่ไลฟ์กับเจนนี่บูมมีข่าวปิดร้านไปใช่ไหม
เออ
ใช
ปิดร้าน
แล้วก็โดน
่
ค่ะ
โกงใช่
ใช
โดนโกง่ค่ะ
ไหม นั่นไง
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นเลย
คือเจตนาของบูมอ่ะเจนอะทักไปให้กำลังใจนางตั้งแต่นางมีปัญหาและนางไม่ได้อ่านแชทพอวันหนึ่งที่หนูมีปัญหาทะเลาะกับแม่นางก็เลยมาให้กำลังใจหนูที่บ้านแล้วหนูกำลังไลฟ์อยู่พอดีก็เลยบอกเออมึงช่วยหน่อยละกันเพราะว่า
นี่
energy กูคงแบบลากยาวสิบหกชั่วโมงไม่ไหว
เออ
เออ
สรุปลูกค้าก็ติดบูมเจนบูมเจนบูมเจน
โอ้ดวง
เนาะ
ออกก็เลย
สมพง
เลยกลายเป็น
กลายเป็น
ษ์กันนะ
คู่กัน
ใช
จริง
่
ทุกวันนี้ต้องให้เงินอันนี้ถามจากใจ
เออ
ค่ะค่ะ
นะ ต้องให้มาเดือนละสามล้านจริงไหม
ถูกต้องค่ะ
วันละแสน
วันละหนึ่งแสนแล้วก็ตอนนี้ที่เจ้า
ฉันขอหยุดพิธีกรแฉไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
อ่ะขอ test หน่อยค่ะขายเก่งไหมคะ
ขอ test
อ่า
ขอ test ก่อน
ฉันขอลาออกจากแฉแล้วไปเป็นลูกน้องเธอได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเธอ
เออ
ถ้าเธอลาออกเนี่ย คนตกงานอีกเพียบเลยนะ
ใช่
แต่ว่าบูมอ่ะไม่ใช่แค่นี้คือตอนนี้เจ้าของแบรนด์อ่ะ
มดยังอยู่
support บูมรวมๆก็หลักล้านแล้วเหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
ก็คือบูมก็ได้ต่างหาก
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช
ด้วย
ใช
เหรอ
อ่
่
่
ค่ะ
า
ก็แต่คือหนูจะต้องจ่ายเงินเดือนให้บูมนี่คือสามล้าน
เออ
ค่ะวันละหนึ่งแสนบาท
วันละแสน
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่หมายถึงว่าตัวหนูเองอ่ะก็คือตัวบูมเองก็จะได้เงินอยู่แล้วลูก
ค่ะ
ลูกเจ้าของแบรนด์ก็จะให้หนูอยู่แล้ว
ก็ก็แล้ว
ก็
ก็แล้วแต่
แต่บางแบรนด์
มีพิเศษบ้าง
อ๋อเหรอ
ค่ะ ใช
อ๋อถ้าทำย่อดถึงอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ฟื้นไหม
มีแบบ
ฟื้นค่ะ
โอ้โ
เนี่ย
แม่
ห
ตอนนี้เห็นไหมเนี่ยชีวิตพลิกเลยเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
คนเรามีมีขึ้นก็มีลงลงปุ๊บมันก็ขึ้นเลย
จริง
อืม
สังเกตไหมเห็นไหมพอลงมากๆดีดขึ้นมาเลย
ก็คนเราเขาบอกเขาเขาเคยสอนมาชาเคยสอนใช่ไหมบอกว่าชีวิตคนเราอ่ะเหมือนลูกบาส
ค่
อืม
เว
ะ
ใช่
ลามันตกอ่ะมันก็จะตกปล่อยให้มันตกให้แรงที่สุดแล้วเวลามัน
อืม
มันเด้งขึ้น
เด้งขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาแรง
ใช่เรา
ครับ
ค่ะแม่
ต้องเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าขนนกวันที่มันตกได้พอลมพัดมามันก็ขึ้นได้อีก
อืม
อ่
ครั้ง
นะ
านี
สวยมาก
จริ่ง ดาราคนแรกที่ไปไลฟ์กับหนูคือยายดาด้า
ใช่วิดีโอ
ใช่ไหม
ใช่
คอล
วิดีโอคอ
วิดีโอ
ฉันถามฉัน
ลค่ะ
คอลคนแรก
ถามจริงๆทำไมวันนั้นเธอถึงคิดว่าเทศกาลเจนนี่มาแน่
มาเนี่ยวันโอ้ยชาวเผือกเยอะจะตาย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นไงในการแบบไปเผือกเรื่องแม่เขาว่าเขาจะยังไง
เออ ค่ะ
อะไรประมาณนี้ พอชื่อพี่เจนนี่รู้ป่ะพี่โทรหาเจนนี่อะร้อยครั้งได้
ค่ะ
เออ
หรอ
แล้วแบบช่วงนั้นแบบเขาบอกว่าอามามาเปิดรับเปิดรับ พอเขาพูดว่าเปิดรับปุ๊บฉันโทรเลย
อา
เออ
แล้วกว่าจะโทรติดอะประมาณร้อยครั้ง
อา
อือหือ
โอ้โฮ
ไม่ติดเลย
แต่ก็พยายามติดต่อให้ได้
ติดต่อจนกระทั่งติดต่อได้ก็ได้มีการแบบว่า
อ๋อ <chuckles> ให้ลูกค้าคุ้มที่สุด
คุยกันก่อนวิดีโอคอล
อ
ค่ะ
ไม่แล้วตอนนั้นด้าไลฟ์อยู่ด้วย
า
แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยดูเจนนี่ไลฟ์ไปด้วยไง
โอเค
เออแล้วในไลฟ์หนูคือที่ได้ติดต่อพี่ด้าเพราะว่าคอมเมนต์คูณหมื่นเลยว่า
เออก็เลยแบบโทรคุยกัน เออ
พี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนรับสายพี่ดาด้าค่ะพี่เจนคือเจ้าของแบรนด์คนไหนที่ไลฟ์เรียกหนูอะจะมีแฟนคลับมาตามให้
โอ้โฮ อ
จริงน่ารักมา
ใช
า
อ๋อ
กเพราะ
่
เหรอ
ว่าด้าไลฟ์อยู่แล้วบอกว่าทำไงอะโทรหาเจนนี่ไม่ติดเลยทำยังไงดีทำไงดี
เออ
คนดูบอกว่าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปบอกพี่เจนให้
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็แบบว่าเป็นแบบ
ก็พิมพ์ใส่เลย
รับสาย
ไม่ได้ขายเลยอ่านแต่คอมเมนต์โทรหาพี่ดาด้าค่ะโทรหาพี่ดาด้าค่ะโอเคเลิศมาก
โอ้โฮเลิศ
แน่นอน ตอนนี้คือกลายเป็นความสำเร็จของเศรษฐกิจของครีเอเตอร์ไทย
ค่ะก็
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนเราเป็นโมเดลใหม่ที่แบบว่าเออแล้วเราไม่ได้ห่วงวิชาใครอยากไปทำอะไรทำได้หมดแล้วเรารู้สึกว่าความสำเร็จนี้มันมันเป็นมุมกว้างมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจออนไลน์เศรษฐกิจไทยเหมือนแบรนด์บางแบรนด์ที่เขาแบบว่าล้มแล้วสินค้าแบบว่าไปไม่ไหวแล้วกลับมาฟื้นกันอีกครั้งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มาจากเจนนี่โดยตรงแต่หนูเชื่อว่าโมเดลเนี้ยพอเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นเอาไปทำอ่ะทุกคนก็แบบได้กำไรกันทุกฝ่าย
อืม
ตอนนี้ยอดรวมของหล่อน
อืม
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วลูก
สิบหกวัน
สิบหก
ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านค่ะ
เก้าร้อยกว่าล้านขาดอีกเท่าไหร่มันจะถึงเข้าสู่พัน
โอ้โห
ประมาณแปดสิบล้านบาทค่ะ
ล้าน อีกแปดสิบล้านบาท
เก่งมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ขายที่จะแจกบ้านแจกรถเนี่ย
อืม
ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแจกอะไรบ้าง
อ่าบ้านหนึ่งหลังมูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท
เดี๋ยว
อยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
ค่ะ
เจนนี่แจกบ้านเลยเหรอลูก
อยู่ ใช่ค่ะ
แจกบ้านเลย
แจกบ้าน
พี่
หุย
ทุกคนอาจจะมองว่ามันใหญ่มันเยอะเจนนี่เวอร์หรือเปล่าหนูบอกก่อนว่ากับสิ่งที่หนูได้มามันน้อยมาก
โอเคบ้านแถวไหน
อืม บ้านอยู่แถวลำลูกกาอยู่ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็อยู่ใกล้
ก็ไม่แย่น
ก็คือ
กับสนามบิน
ะ
ลงโทเวถึง
ดอนเมืองใช
อ๋
เลยอ่ะ
เออ
ก็
่
อ
คือลงโทเวถึงเลยอ่ะ
สี่ล้านกว่า
สี่ล้านกว่า
ใช่
สุดยอด
จริงๆอยู่นี่แล้วลูกนะ
ค่ะขอโชว์สินค้า
แล้วขนาดเดียวแจกรถด้วย
รถเนี่ยกำลังดีลอยู่ตอนแรกอ่ะจะซื้อราคาหลักสี่ห้าแสนแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเทศกาลเจนนี่ตอนนี้ก็เริ่มมีแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศที่แบบว่าราคารถหลักล้านจะมาร่วมแคมเปญอาจจะให้ฟรี
อืม
หมายถึงแจกรถคันละ
คันหนึ่ง
อืม
เป็นล้านนะคะไม่ใช่หลักแสน
ใช่ค่ะกำลังดีลกันอยู่แต่ยังไม่ได้เคาะเพราะว่าขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์ไอโฟนไอโฟนแจกไหม
อันนี้ทุกชั่วโมงค่ะ
อ่ะ
วันที่
แจกทุก
โอ้โฮ
สิบเอ็ด
ชั่วโมงอีได้
นี่คือเป็นเรื่องปกติเลย
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกชั่วโมง
ก็วันที่สิบเอ็ดทุกชั่วโมงคือทุกร้านที่ได้ขึ้นกับหนูตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดมีสิทธิ์ได้ฟรีกันทุกคนที่มันมาเราไม่ต้องมาคิดถึงตัวกำไรที่หนูได้แล้วหนูว่าเรา
โอ้โฮ
เออ
คืนให้คนให้เยอะที่สุดเถอะ
อืม
ถามคำถามเด็ด
ค่ะ
บ้านหลังที่ไร้อะไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่
ปิดได้ยังเนี่ย
หมดไปแล้วสิ
อ๋อเขาซื้อเงินสดอยู่แล้ว
ไม่คือไอ้บ้านนั้นเราซื้อมาจากส้มเจนชายิวอยู่แล้วเราซื้อจาก
เออเขาซื้อเงินสดอยู่
อ๋อไม่เกี่ยว
กำไร
แล้ว
กับไลฟ์อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวคือเราเราซื้อกับสามี
แต่คราวนี้อยู่ที่ว่าจะเอาข้างๆเมื่อไหร่ถูกต้องไหม
ว้าย
ซื้อซื้ออีกหลังสิ
เออยังไง
ข้างๆอ่ะเธอขยายเลยเจนนี่
ค่ะ
ใช่
คือโอตาก้าบินนะคะพี่ทรายโอเคค่ะต่อนะคะโอเคไม่เป็นไรก็ก็ตั้งใจว่าตอนนี้หนูมีที่ดินอยู่สองไร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าอนาคตอาจจะที่ดินใหม่เนี่ยจะทำเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีนักไลฟ์อยู่ในนั้นประมาณหนึ่งร้อยท่าน
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็ที่คิดในหัวตอนนี้คือรอรับการทำการตลาดหนึ่งร้อยแบรนด์ต่อหนึ่งเดือนแบรนด์ละ สามแสน บาทตกรายได้เดือนละสามสิบล้านโดยที่แบรนด์ของคุณนะมาจ้างพวกเรา สามแสน แต่เราไลฟ์ให้คุณทุกวันอย่างเงี้ยเราจะจำกัดแค่เดือนละร้อยแบรนด์เอากำไรแค่สามสิบล้านต่อเดือนอันนี้คือคิดไว้ที่จะทำในอนาคตกำลังจะสร้างค่ะ
อืม
แล้วยายบูมร่วมด้วยไหม
อืม
บูมอยู่ทุกเหตุการณ์มาแล้วมึงไปไหนไม่ได้แล้วมึงพูดสิ
บูม มีแจกอะไรไหมลูกบูมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
เออ
อ่ะลงเรือลำเดียวกันแล้วค่ะ
เราต้อง จับมือไปด้วยกัน
อ่าของบูม
อื ม
เออ
นี่หลักสิบยัง
ขา
ของบูมเนี่ยรายรายได้หลักสิบยังตอนนี้
ก็ก็ก็ตอนนี้
ทะลุแล้วใช่ไหม
อุ้ยแต่
ยังหนูยังไม่รู้เลยค่ะใช่หนูหนูยังไม่ได้บวกยอด
บูมยังไม่เคยได้บวกยอดเลยไม่มี
เอาเหรอ
หรือว่าไม่ได้อะไรเลย
เวลาทำกันไม่มีเวลาแบบว่าลูกค้าไลฟ์กันตั้งแต่วันแรกทุกวันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าใครจ่ายตังค์บ้างไม่จ่ายตังค์บ้างไม่รู้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่
เลย
รวมยอดเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่จ่ายแล้วนะพี่จ่ายแล้ว
ของพี่ด้าโอเคจ่ายแล้วพี่มดดำจ่ายหรือยังคะ
อ่า
จ่ายหมดแล้วค่ะลูก
โอเคค่ะ
หนูไม่ให้พี่ออกจากบ้านไงลูกทีมงานหนูบล็อกไว้
ไม่ให้ออกค่ะ
ไม่
ค่ะ
แล้ววันนั้นอะฉันไลฟ์ต่อจากมดดำฉันเห็นเลยเจนนี่ออกจากไลฟ์แล้วกดเครื่องคิดเลขใหญ่เลยพี่มดดำ
เท่านั้นพี่
จริงต้องจริงแล้วทีมงานเจเจนี่เก่งมากเก่งกว่าเออ
จ่ายเท่านี้นะคะ
เอ อี ฉันอีกบล็อกไม่ให้ฉันออกจากบ้านค่ะมาจ่ายเงินก่อนมาจ่ายเงินก่อนอย่างนี้
เออ
คือหนูบีบทุกคนไว้ว่าพวกเธอจะพลาดเรื่องอะไรก็ได้แต่เรื่องเงินห้ามพลาดค่ะ <laughs> ล้อเล่นมันก็เดี๋ยวลืมไง
ห้ามพลาดเออ ฮะ
เอ
ใช
อืม
อ
แล้วลูกค้าเยอะด้วย
่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ได้เป็นคนดูยอดคนดูล้านสองแสนคน
ค่ะ ค่ะ
นั่งสร้างประวัติศาสตร์ได้เลย
อือหือ
สูงสุดในโลกนะ
หนูว่าหนูคงทำไม่ได้แล้วแหละเหมือนกันน่าจะแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งที่ชีวิตนี้ไม่มีวันลืมแล้วอะการทำเพลงได้สี่ร้อยล้านวิวมันมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วแต่ณวันนี้ที่มันทุบสถิติโลกได้อีหนึ่งล้านสองแสนคนดูหนูแบบ
อืม
หนูนอนไม่หลับอะหนูนอนน้อยมากแต่หนูนอนไม่หลับอะกินไม่ลงอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราแบบทำได้ขนาดนี้หรอไม่ได้บอกว่ามาจากเจนนี่คนเดียวนะคือมันเป็นแบบองค์ประกอบรวมหลายอย่างขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่อ้ำขอบคุณพี่ๆดาราหลายๆคนที่แบบไปทำให้ engagement มันไม่เคยตก
อืม
อืม
เราทุกคนมีส่วนช่วยให้เจนนี่มีวันนี้แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณลูกค้าที่แบบคุณบ่นกันทุกวันว่าคุณไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แต่สุดท้ายคุณซื้อของหนูไปเก้าร้อยกว่าล้านแล้วอ่ะ คือ
อันนี้คือยอดที่จริงๆเลยคือเก้า
ยอดจริงๆค่ะพี่มดดำเช็คอีคอมเมิร์ซหลังบ้านได้ทั้งหมด
โอ้โห
อืม
ตกใจนะ
อืม
อืม
ยอดแบบสูงมาก
จริง ก็ถือว่าแบบรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเจนนี่แหละเป็นคนปลุกประกายทำให้ตลาดออนไลน์กลับมาคึกคัก
รู้สึกไม่ปฏิเสธแหละเออแต่ก็ภูมิใจมากนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่
เออ
หนูอ่ะไปอ่านสื่อใหญ่สื่อต่างประเทศสื่อจีนสื่อเวียดนามว่าที่เขาพาดหัวข่าวถึงหนูเขาบอกว่าเศรษฐกิจออนไลน์ไทยกำลังกลับมาคึกคักเพราะว่ามิสเตอร์เจเขาเรียกหนูว่ามิสเตอร์เจ
อืม
อ่
อ๋อเห
ใช
า
รอ
่หนูแบบขนลุกขนพองมากแบบดีใจมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่จะเห็นเพื่อนร่วมอาชีพหรือว่าใครก็แล้วแต่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้แต่ขออย่างเดียวว่าไม่ขอรับดราม่าแค่นั้น
พี่ก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ดาราทุก
อืม
ค่ะ
จริง
คนจะต้องไปรวมตัวขนาดนี้เอา
อืม
โอ้ถูกใช่
จริงๆนะก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นั้นเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ทีมงานของหนูประมาณห้าสิบคนแล้วเหรอลูก
พี่ตอนแรกเรานั่งกันอยู่สองคนกับบูมแค่นั้น
อ๋อตอนแรกมีสองคน
ใช้มือถือเครื่องนี้แหละ
ใช่ เครื่องเดียว
อ๋อแกไปอ๋อแกไล
ไม่ตอนนั้นวิดีโอคอลวันแรก
อ๋อวิดีโอคอล
ใช่
ก็ยังไม่ได้ไป
แต่ตอนนี้ดราม่ามันรายชั่วโมงจนเราต้องรับมือแล้วก็ปรับรับมือแล้วก็ปรับรับมือก็ปรับจนตอนนี้ประมาณ ตอนแรกเมื่อวานอะห้าสิบวันนี้เกือบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เฉพาะคนงานเหรอ
พนักงานทีมงาน
ใช่เพราะ
น้องเจนนี่ทีม
น่ะเหรอ
ว่าต้องเพิ่มคนที่โกดังเข้ามาอีกสองเท่าแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนที่ทำสถานที่สตูดิโอที่ไลฟ์สำหรับ
งาน
เจ็ดถึงสิบเอ็ด ไลฟ์ที่บ้านไม่ได้เพราะว่าสัญญาณจะต้องดีแล้วก็ต้องมีโชว์บ้านโชว์รถที่จะแจกทุกคนด้วย
อ๋อก็ต้องเป็นที่
อืม
อ๋อไม่ใช่
ใหญ่หน่อย
ต้องเป็นที่ใหญ่
โซโจ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะโอ้โห
อ๋อ บูมเอ้ย
ค่ะแม่
จากชีวิตวันนั้นเกิดมาเอาจริงวันนั้นบูมมาออกรายการก่อนที่มันจะเกิดเทศกาลเจนนี่เนี่ย
อืม
แม่ตอนนี้ลูกค้ามารอหนูพันห้าร้อยเจ้า
อืม
จะอีบูมพูดอะไรของมึงวะ ลูกค้าพันห้าคิดไม่ออกจริงๆ
อืม
คิดไม่เห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ยังเคลียร์ลูกค้าไม่จบเลย
จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังมีปัญหารายวันแล้วก็หนูขอใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษทุกคนเลยแล้วกันนะคะที่อาจจะยกเลิกคิวไปหรือรอคิวนานหรือไม่ประทับใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเทศกาลเจนนี่คือหนูอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นอะไรที่หนูรับรับไม่ทันจริงๆ
อืม
อืม
หนูอยากทำงานให้ทุกคนมากหนูอยากมีเวลาสักวันหนึ่งสี่สิบชั่วโมงเลยหนูแบบว่าหกโมงเช้าหนูก็ไหวถ้าเจ้าของแบรนด์รอได้อะแต่ว่ามันมันไม่สามารถทำได้จริงๆเพราะว่า
อืมอืม นอนเถอะลูก
ลูกสองคนแล้วก็
อืม
อืม
อ๋อ
ร่างกายเราเองต้อง balance หลายอย่างต้องแบบว่ามาทำโปรโมทด้วยหลายคนบอกทำไมมารายการแฉเนี่ยก็จะมาโปรโมทตลาดเหมือนกันมา
ครับ
อืม
โปรโมทงานมหกรรมแล้วก็วันนี้ก็ต้องมาขอบคุณมาดามฟินที่วันนั้นอ่ะเขาแบบอุตส่าห์แบบพาพี่อ้ำไปให้ให้เราจนได้อะไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันวันนี้ก็เลยมามาในตัวแทนของมาดามฟิน
อืม
อ๋
ด้วยใช่
อืม ฮะ
อ
และที่สำคัญเขาบอกคนหนึ่งจริงๆแล้วเจนนี่เนี่ย เอาง่ายๆนะมารายการแฉแทบจะทุกบทบาทตั้งแต่
นักร้อง
นั่งรถตู้มาจากนครศรีธรรมราชฉันยังจำ
มาอาบน้ำ
อ่า
ได้เลย
เธอรู้ป่ะมาอาบ
ใช่
มาอาบน้ำอยู่ตรงนี้มา
น้ำที่สตูอ่ะเออ
ใช่
อาบน้ำที่สตูดิโอนี้
เออ
นั่งรถตู้มาจากนครมาออกรายการแฉก็เคยเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้นถูกต้องไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ตอนโดนดราม่าสารพัดก็มา
ไม่
ใช
ที่นี่
ใช่
่
จนในที่สุดแต่น่าจะไปคุยแซบโชว์บ่อยกว่ามาดามอยู่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะฮะ ถูกป่ะ
นะ
แต่
คุยแซบโชว์นี่คือรายการประจำ
คะ ก็รักทุกคนค่ะ
<laughs> เพราะของเราก็บ่อย
คุยแต่ต้องให้เขาจริงๆเออจริงๆคุยแซบโชว์เป็นแบบว่าเหมือนญาติสนิทมิตรสหายเขาเนี่ย
เออ ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ไอการไลฟ์สดมันเริ่มมาจากสามีตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อการขายของใช่ไหม
ใช่
อืม
คือยิวเนี่ยที่บ้านเขาทำแบรนด์เอด้ามาเจ็ดปี
พี่สาวเขาใช่ไหม
ทำพี่สาวเขาทำมาเจ็ดปีแล้ว แล้ววันหนึ่งพอมาคบกันใช่ไหมคะหนูท้องแล้วเราไม่สามารถอยู่สามจังหวัดได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำรวจ เพราะว่ากลัวหนูหนูอะเป็นคนที่ติดผู้ชายมาก คือต่อให้เราท้องเราก็สามารถอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้แต่
ให้มันอันตรายไงหนูก็อยู่ได้
อืม
อยู่ได้แต่เขาเป็นห่วงหนู เขาเลยบอกว่าเออเขาจะลาออกแล้วก็มาทำธุรกิจเอง
เออ
สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาขายขายบะหมี่ยูจินกำไรถ้วยละบาท ตอนนั้นทะเลาะกันเกือบบ้านแตก
เนาะ
หนูบอกว่าเออ เราเป็นนักร้องนะ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องมาขายของกำไรบาทสองบาทก็ได้ เธอก็ไปคอนเสิร์ตกับเราก็ได้นี่
อืม
ไปถ่ายรูปไปทำอะไรเราเขาบอกไม่เป็นไรเขาอยากไปมีธุรกิจของตัวเองสรุปก็ขายเดือนเดียวแล้วคือสามล้านถ้วยนั่นคือกำไรสามล้านบาท
โห
เดือนเดียวเห
ยิว
นั่น
รอ
เหรอ
คือครั้งแรกของหนูที่หนูแบบตาเริ่มตาลุกวาวแต่ก็ยังเก็บอาการอยู่
อ๋อก็ขายได้กำไรแค่จานละบาท
ก็
ใช่
แต่ถ้าขายได้
บะหมี่
สามล้าน
สามล้านถ้วย
ค่ะ
ถ้วย
บะหมี่ถ้วยร้อนบะหมี่ยูจิน
อืม
หลัง
อืม
อ๋อ
จากนั้นพอเริ่มปุ๊บเขาเริ่มเข้าสู่ TikTok เขามาทำชายิว เพราะเขาอ่ะมีเป้าหมายคนอ่ะชอบบูลลี่หนูว่ายิวอ่ะคบกับเต่าบ้างทำ
อืม
อืม
อะไรมั่ง
เออ
เขาก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ชายิวเพื่ออยากให้หนูสวยขึ้น
ครับ
แล้วพอหนูคลอดลูกหนูกินชายิวหนูเห็นผลจริงผ่านไปสี่เดือนยอดขายชายิวหนึ่งเดือนตอนนั้นสามสิบล้าน
อืม
อ๋อก็เริ่มมีเงินขึ้นมา
ใช่หนูก็เลยแบบเออที่เราเคยไอเนี้ยเราขอโทษนะ
เพราะตอนแรกไม่ชอบไม่อยากขายของ
ไม่ชอบเพราะอ่ะพี่เราเป็นนักร้องรับ
มันเป็นนักร้องอ่ะ
เออ
รีวิวมาเดือนหนึ่งก็หลักแสนหลักล้านอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก
อืม
เออ
ว่าเออมันไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนอ่ะไม่ต้องเสี่ยงอ่ะใช่
อุ้ยยูเก่งอ่ะ
กลายเป็นว่าเขาทำชายิวเขาประสบความสำเร็จเราก็เลยรู้สึกว่างั้นฉันต้องทำอะไรที่มาแข่งกับผัวฉันนี่แหละ ตอนนั้นเรายังไม่ได้รวมบริษัทนะคะ
<laughs>
เออเออ
ค่ะ
เราแยกกันก่อนหนูก็เลยทำส้มเจน
อืม อ
ส้มเจื
ม
อ๋อ
น
เออเป็นวิตามินซี
ส้มเจน
อ่า
ทำไมหนูถึงทำส้มเจน เพราะเราอยากให้คนอ่ะเห็นถึงการตลาดว่าผัวเมียแข่งกันขาย ชายิวก็คือชาเน่า ส้มก็คือส้มที่ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชาเขาดีส้มหนูอะไรส้ม
อ่าอ่าอ่า
ก็ขิงใส่กันนะว่า
เน่านู่นนี่นั่น
ขิง
ง่าย
ใช่จนปรากฏการณ์เหมือนรายได้อะที่มันโชว์สรรพากรโชว์ทุกๆคนปีที่ผ่านมาเราก็ขายได้ทั้งหมดสองร้อยกว่าล้านค่ะ
กัน
โอ้โห
ๆโห
ใช
รว่มยอดขาย
จาก
โชว์
รวม
โลกขายรวม
สรรพากรเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลย
คือส่งสรรพากรสองร้อยล้าน
declare เรียบร้อยใช่
ทั้งชายิวแล้วก็ส้มเจนอะนะ
ใช่อ๋อไม่แค่บริษัทส้มเจนไม่รวมชายิวใช
อ๋อเหรอ่
นี่ขายดีอยู่แล้วอ่ะเจนนี่
ใช
ขายได้อยู่แล
ขา
้ว
่
ยดีอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อก็คือบ้านหลังนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดไลฟ์สดหรอกถูกต้องไหม
คือ ไม่เกี่ยวมันมันมาก่อนนั้นทุกอย่างมันทำไมหนูเปลี่ยนบ้านบ่อยคือถ้าหนูรู้ว่าเงินหนูจะมากขึ้นอ่ะหนูซื้อบ้านหลังใหญ่ตั้งแต่แรกไปแล้ว
อืม
อืม
แต่เราก็ต้องตาม
อ๋อ
step เราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เงินส่วนหนึ่งไว้รักษา เงินส่วนหนึ่งไว้เป็นทำประกันชีวิตอะไรก็วางแผนกันไป
อืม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 
อืม
แต่บังเอิญว่าบ้านหลังเนี้ยมันมันไม่รู้อ่ะพี่มดดำมันคือแบบเงินเข้าเยอะมาก
โอ้โห
ใช่
เขาก็บอกว่าบ้านอ่ะถ้าสมมติซื้อบ้านใหม่อ่ะทำไงก็ได้ให้บ้านคึกคักเข้าไว้อ่ะ
อืม
อืม
แล้วเนี่ยมันก็คึกคักโดยอัตโนมัติเห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คึกคักเกินด้วย
ใช่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนหนูพูดแล้วหนูทัดใจมากประมาณ สามสี่ วันก่อน เรามีโอกาสเดินสวนกัน มีโอกาสเดินสวนกันนะ
อืม
เพราะไม่มีเวลากันเลย
เพราะแบบยุ่ง
เขาบอกว่าตัวเองรู้ไหมว่าพอตัวเองปลดล็อกเรื่องครอบครัวน่ะ
เออ
ตัวเองเป็นคนที่โคตรเก่งอะ เขาบอกว่าหนูแบบจริง ๆ ความสามารถหนูมีเยอะมากแต่หนูเหมือนถูกกดทับไว้ด้วยปัญหาชีวิตทำให้หนูไม่มีเวลามานั่งคิด
เออจริง
เนี่ยตลาดเอ่ยมหกรรมเอ่ยหรือไลฟ์สดต่างๆอีคอมเมิร์ซโมเดลต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้หนูมัวแต่คิดเรื่องครอบครัวจนไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง
อืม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 
อืม
แต่วันหนึ่งที่หนูไลฟ์สดคุยเรื่องครอบครัวแบบเคลียร์แล้วเกี่ยวกับปัญหาที่บ้านไม่มีอะไรปิดบังสมองหนูโล่งเลย หนู
อืม
มันปลดล็อกไง
ไม่มีอะไรต้องปิดบังใครแล้ว หนูไม่ต้องมานั่งโกหกว่าทำไมแม่กับยิวไม่เจอกัน
อืม
ไม่ต้องมานั่งโกหกว่าที่บ้านทะเลาะกันเรื่องอะไรแม่เป็นหนี้อะไร หนูไม่ต้องปิดบังใครแล้ว หนูสดใสเลย กลายเป็นว่าสมองหนูก็คือคิดแต่เรื่องงาน
อืม
งานอย่างเดียวเลย
เลยเขาบอกว่าตัวเองแม่ง ทำถูกแล้ว
แต่กว่าจะเอาจริงๆนะ คนให้เก่งให้ตายยังไงนะ
อืม
นอกบ้านเนี่ยเก่งมาก
อืม
อืม
เข้ามาในบ้านทุกคนเวลาเจอปัญหาที่บ้านอ่ะ
คิดไม่ออก
มันคิดไม่ออก
อ่าถูก
อ
มันตื้อ
ใช่
ืม
ใช่
เราจะเอาชนะอะไรมันก็เจออย่างนั้นมาแล้ว
ใช่คือหนูอ่ะ แต่ยิวเขาบอกเขาเข้าใจนะ เพราะว่าจะให้คนเราคิดได้ภายในเดือนสองเดือนเป็นไปไม่ได้หรอกเขาพยายามแบบสอนหนูให้หนูแบบเข้มแข็งมาเรื่อยๆ
อืม
ให้หนูคิดบวก mindset ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้หนูมองโลกความเป็นจริงเรื่อยๆ ทะเลาะกันเกือบเลิกหลายครั้งมาก จนกระทั่งมาแมตช์ล่าสุด ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูปลดล็อกตัวเองมาก อาจจะทำให้ทั้งแม่และหนูเจ็บปวด แต่หนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ย ทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆค่ะ
แล้วตอนนี้กับแม่
เป็นยังไงบ้าง
หนูได้ก็อย่างที่หนูประกาศรายการพี่หนุ่ม
คุยยัง
ยังไม่ได้คุยจริงๆไม่ได้ยื้อเพื่อจะขายของอะไรเลยนะ
กรรชัย อ๋อยังไม่คุยเลย
ไม่ได้คุยจริง
อืม
แต่ตอนนี้มันมีกระแสขออนุญาตถามนะ
ๆค่ะ
ฮะ
เรื่องสามล้าน
ยังไม่ได้ให้
เอายังไม่ได้ให้แม่
ใช่ค่ะ
แล้วแม่เขาบอกเขาตอนนี้เขาจะโดนศาลฟ้องเขาโดนคนฟ้องแล้ว
ก็อันนี้นำสู่กระบวนการกฎหมายเรียบร้อยเหมือนมีทนายแล้ว คือทนายเนี่ยเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะออกมาทะเลาะกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
คือทนายอ่ะ เขาบอกว่าให้มันเป็นไปตามกระบวนการ แล้วก็เหมือนคุณแม่อะถ้าเราไม่รีบเคลียร์หนี้สินนะเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยสิบปีป่ะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อ๋อล้มละลาย
ของล้มละลายอะไรเงี้ย
ล้มละลาย
ซึ่งตอนนั้นน่ะหนูก็บอกว่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะว่า หนูไม่ช่วยแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกัน แล้ววันนี้รายได้หนูเข้าเยอะมากขึ้น หนูก็มีการปรับความคิดว่าเออ ถ้าเราช่วยได้เราก็ควรช่วย แต่ที่ยังไม่ช่วยเพราะยังไม่ได้ผ่านการพูดคุย ยังไม่ได้ผ่านข้อตกลง คือมันไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วยื่นให้เลยสามล้านปึ้งอ่ะ
อืม
มันมันต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อน
แม่เกดโทรมาไหมน้องเจนนี่
อ่ะมีโทรมาแต่ว่าหนูยังไม่ได้รับสาย
ก็ยังไม่รับด้วย
ใช่แล้วก็เหมือนมีแฟนมีโทรมาสองสามรอบ แต่ว่าอยู่ในช่วงที่หนูไม่ว่างคุย แล้วก็
ก็คือ
บางทีพออยู่กับยิวหนูก็ยังไม่ได้อยากรับสายแม่ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
อืม
อืม
ยังไม่ได้รับสาย
อืม
ก็คือเอาง่ายสามล้านหนูก็ยังไม่ได้ให้
อืม ยังไม่ได้ให้ค่ะ แล้วก็หลายคนบอกว่าเออถ้าอยากจ่ายจริงๆทำไมไม่จ่ายเจ้าหนี้โดยตรงสำหรับเจนนี่นะเจนนี่อยากให้แม่เป็นคนเคลียร์เพราะให้มันพิสูจน์กันไปเลยว่า เออ หลังจากเนี้ยดูซิ ว่าถ้าครั้งนี้อ่ะมันยังเคลียร์ไม่
อืม
อ๋อนี่คือพิสูจน์ใจแม่ด้วย
ได้อ่ะ
อืม
ถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้ก็ มันมันก็คงเป็นอย่างนั้นแล้วแต่ถ้าครั้งนี้คุณแม่แบบว่าโอเค
เพราะเคยให้แม่ไปแล้วแม่ก็ว่า อืม
คุณแม่แบบตอนนี้ตอนนี้แกไลฟ์สดทุกวันแกบอกแกก็จ่ายหนี้สินทุกวันนะอันนี้ก็คือเจ้าหนี้ทักมาบอกว่าเออขอบคุณนะที่ทำให้แม่มีงานพี่
จบ
อ๋อเขาก็ไลฟ์สดของเขาทุกวัน
ได้หนี้ละ ใช่เจ้าหนี้ก็ทักมาบอกว่าขอบคุณเจนนี่นะคือพี่แบบเคยด่าเจนนี่นู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้แม่คืนพี่มาแล้วนะบางส่วนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ดีใจด้วยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
เขาก็มีรายได้จากการไลฟ์สดเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เขาก็ขยันไลฟ์สดเหมือนกัน
ลิ
ทุกวันเหมือนกัน
อ่า
ใช่
อ๋อ
ลิลลี่เป็นไงบ้างเจนนี่
ลิลลี่ก็ไลฟ์ทุกวันค่ะใช่ก็ก็ก็ดีใจค่ะที่เราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเอาไปเป็นตัวอย่าง
เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
เสมอไปเพราะว่ามันก็มีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
อืมอืม
อืม
อืม
แต่หนูเป็นแม่ค้าอยู่แล้วพอคนดูมันเยอะขึ้นหลักแสนอะใจเราอะต่อให้เราร้องไห้แค่ไหนอะพี่เราก็อยากขายของปะ
อืม
อืม
แล้วเราพูดเรื่องแม่เสร็จแล้วแต่คนยังไม่มูฟอะคนยังไม่ไปไหนอะเราก็รู้สึกว่าอะฉันขายของฉันก่อนเลยแล้วกันสรุป
อืม
อืม
หนูขายจนหมดโกดังแล้วหนูก็บอกทุกคนว่าฉันไม่มีอะไรขายแล้วนะแล้วแบรนด์ก็บอกขายให้พี่หน่อยบอกอุ้ยพี่งั้นปกติหนูคิดสองแสนหนูขอขายให้พี่ห้านาทีห้าหมื่นได้ไหมเขาเอาทีนี้ก็เลย
อืม
อืม
มากันเป็นแบบทุกแบรนด์
เป็นมหกรรมเจนนี่
พี่ปกติไลฟ์สดหนูสองแสนหนึ่งชั่วโมงไม่การันตียอดแต่วันนี้หนูห้าหมื่น
อืม
อืม
เนี่ยยอดมันก็จะไหลมาเรื่อย
เจนนี่รู้สึกไงบ้างที่เวลามาออกรายการแล้วรันยอดมันก็รันไปเรื่อยๆเลย
ล ยอดมันก็ยังรันขึ้นเรื่อย
รู้สึกฟินมากค่ะฟินมากมาดามฟินฟินเวอร์
มาดามฟินฟินเวอร์ค่ะ
ใช
ดูดิยอดมั่นก็รันของมันไปเรื่อยๆอ่ะดูดิไม่หยุดเลยอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
อืม
ที่สุดละ
เอาจริงๆแต่แน่นอนคำถามคือมันก็มีคำถามมากมายเนี่ยแหละอ่ะอย่างเช่น
อืม
มาไลฟ์กับสดกับเจนนี่คนกดเล่นกันคนไม่ซื้อกันจริง
ๆยอดคืน
อ่ายอดออเดอร์
ยอดคืน
สูง
ค่ะ
สูง
กดคืนสูง
หนูเรียนรู้ไปพร้อมทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
เออใช่
อืม
สุดท้ายอ่ะอยากได้อะไรทักมาบอกหนูจริงๆหนูเป็นคนคุยง่ายมากแล้วรายได้ที่เข้ามาหนูไม่ได้เห็นแก่ตัวสำหรับทุกคนเลยพี่ทักมาบอกอ่ะหนูยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่กะละแมใช่ไหมคะ
อืม
อืม
วันนั้นอ่ะเราบวกกันไปอยู่ที่สามล้านกว่าแต่พี่เขาโดนยกเลิกจริงพี่เขาก็จ่ายหนูแค่สองล้านกว่า
อืม อ๋อเหรอ
คือหนูพี่หนูเข้าใจได้หนูก็ไม่ใช่คนหน้าเลือดขนาดนั้นแฟร์ๆก็เขาโดนยกเลิกจริงๆพิสูจน์ได้แล้วเราเป็นคนที่บวก
อ๋อก็แฟร์ๆนะ
หนึ่งพัน ออเดอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเราก็หักไปเลยให้เลยเพราะว่าพี่กะละแมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ top spender ยอดขายเราเราก็ต้องรักษาพันธมิตรที่ดีเอาไว้ไม่มี
อืม
อืม
เหตุผลเลยที่หนูจะไปอยากได้แค่เงินแค่นั้นกับมิตรภาพของเราที่ยังมี
อืม อืม
แล้วสรุปเดี๋ยวเราต่อยอดกับพี่กะละแมกันอีกเยอะเลยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นหลังบ้านเจนนี่ก็ดูแลลูกค้าหมด
อืม
ดูแลทุกคนอ่ะเหมือนเมื่อกี้เกือบมีดราม่าลูกค้าขายได้สามสิบออเดอร์เขาไปไลฟ์สดร้องไห้นี่ก็โทรกลับไปเลยว่าเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่จบ
อืม อ๋อเหรอ
อ๋อ
จริงๆแต่ว่าการที่สามสิบออเดอร์มันก็มีหลายปัจจัยราคาคู่แข่งผลิตภัณฑ์หรือว่าทำแบบว่า
อืม
wellness มาเยอะหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูหลายปัจจัยแต่ว่าในเมื่อเขาไม่สบายใจเราขึ้นให้ใหม่
เบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวที่มีเหงา
ไปเบรกค่ะ
กลับมากันต่อช่วงหน้าเถ้าแก่ลาวจากอยุธยาฮะเป็นซี
เท่าแก่ลาว
ค่ะ
ฟู้ดริมน้ำ
ดูน่าทาน
ครับผม
อยู่สาย
มาก
มาก
มีเมนูเป็นไวรัลคือทอดมันกุ้ง
ใหญ่มากแม่
นี่
ซึ่งเขาบอกว่าทอดมันกุ้งของเขาเธอต้องลองชิมดู
จริงเหรอ
แล้วมันจะอร่อยขนาดไหนเธอต้องดูเพราะเป็นร้านดังอยุธยาเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
อ่ะได้ไปค่ะอ่า
สักครู่เดียวครับ